นี่นี่หลักสี่สิบกาแฟ
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของลาว
บ่ควรพลาดเนาะ
บอกแล้ว แบบน้ำมันผัดคานะค่ะเว้ย
แต่แบบเครื่องบินลงแส่ลงก้อนอ่ะลงก้อนใหญ่ๆเลยแหละ
กิโลเมตรสามสิบแปด
ไปฮอดตาดจำปีแล้วเดี๋ยวเฮาลงไปเบิ่งทางลุ่มว่าเป็นอะไรแต่ว่าอยู่นี่อากาศเย็นค่าเขาหาพัน ว้าวงามเลยโอ้ ว้าว คนแล้วคืองามแท้ อันอยู่นี่มันไม่ถามว่าไอ้บ่อน้ำตกนะ
ถามเจ้าของ
เออสบายดีเออซื้อหยังสบายดีปกติอันนี้มันเป็นมันเป็นถ้ำบ่หรือว่าเป็นอะไร
เออสบายดี โดยแต่ว่าเป็นถ้ำที่ว่าบ่ บ่สอดไปนะ บ่เป็นรู แต่ว่ามันเป็น
เป็นโกน
อ่า เป็นโดย
เออเป็นโกนเข้าไป
เลิก ๆเข้าไป เพราะว่า
สว่าเข้าได้บ่เลยเดี๋ยวนี้หันหรือว่าอะไร
ช่วงนี้หน้าฝนเพิ่นจะปิดบ่ให้เข้า เพราะว่าหินมันมื่นและอันตรายหั้นนะ เลย ปกติหั้นยามฝนเนี่ยน้ำจะหลายกว่านี้ แต่ว่าปีนี้หั้นฝนบ่หลาย จะอยู่ในระดับนี้
อันนี้เปิดโดนแล้วบ่โดน
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้สิบกว่าปีหากนมาเด้อทำอีก
โดย มาแต่ไส สะหวันนะ
มาแต่สวรรค์เขตถ้าก็เคยมาได้นี่นะ
โอ้ เด้คนสะหวัน
ได้เหรอ
หัวหน้าข้อยบอสเลย
โดยยินดีหัวจักคนมาเดียวกัน
ช่วงนี้ก็หน้าฝนอาจจะว่าน้ำมันจะหลาย แต่ว่าเราบ่ได้เปิดให้เล่นน้ำ จะงดกิจกรรมการเล่นน้ำ แต่ว่าเที่ยวชม ถ่ายรูป หรือว่ากินข้าวแคมป์ห้วยได้
แนะนำแนะนำถ้าว่าแนะนำมานี่มาช่วงใดมาแบบนี้นะ
อ่า ปลายฝนต้นหนาว
ไปคนต้นหนาวนะ
เดือนสิบสอง
โดย ออกพรรษาแล้วหา เพราะว่า Paksong นี่ระยะฝนจะ
อ๋อ
จะยาว แต่เดือนหก เดือนเจ็ด เดือนแปด เดือนเก้านี่ฝนจะหลาย แต่ว่าพิเศษปีนี้หั้นแม่นฝนบ่หลาย
ฝนหน่อย
ฝนน้อย
อ่าคือว่าเราเห็นนั่นน่ะตั้งแคมป์ได้บ่นอนเต็นท์ได้บ่อยู่นี่ค่ะแม่นบ่
แม่นได้โซนโซนลุ่มหั้นแต่ว่าเพิ่นจะปรับแล้ว
อ๋อ
เพิ่นจะปรับบ่ให้นอนแล้วเพราะว่ามัน
น้ำขึ้น
เออน้ำขึ้นแล้ว
ถ้าน้ำลงพุ่นแม่นบ่เลยนอนได้แม่นบ่
โดยน้ำลงจะจะนอนได้แต่ว่า
ลงเล่นได้บ่
ประมาณเดือนสิบสอง
โดยจะมีจะมีโซนเพิ่มอีกครับครับครับห้องอันบ่เรื่องกางเต็นท์ตั้งแคมป์หยัง
แต่ว่าถ้าอยากลงนั่งลุ่มเลยเป็นเดือนสิบสองมานอนได้แม่นบ่
โดยเดือนที่สองสินอน
ปลายฝนต้นหนาวเลยแม่นมานอนอยู่บนหลุมได้ ประมาณเท่าใดนะค่าใช้จ่าย
ค่าเต็นท์หันสามสิบพันเนาะค่าคนนอนหันต่างหากสามสิบพัน
เป็นหกสิบ
เป็นหกสิบก็มีเท่านั้น
ตอนนั้นกินอยู่เลยค่ะ
กินอยู่สามารถนำเอาอาหารการกินของมากินได้ถ้าประเภทเหล้าเบียร์เขาจะเน้นอ่าบ่ให้เอาเบียร์แก้วเขามา
มีไฟบ่
แม่นมีไฟฟ้าใส่แล้วห้องน้ำด้านนู้น
ขอบใจหลายๆเลยขอบใจ นอนอยู่นี่ก็ได้กางเต็นท์นอนอยู่นี่แล้วก็ก่อกองไฟแช่น้ำนี่อ้าว ผักแล้วฟินเวอร์
ทะเลทัวจีนน่ะดื้อๆเด้อ
เออเออเออ อย่าหาทำอย่าหาทำ น้ำเย็นป่ะโอ้
แบบ
อ้าวทำไมทำงั้นนะเย็นมากเหรอ
นิสัย
แบบบอกว่าหนูบักน้ำแตก
เย็นเหรอ
บอกแล้ว แบบน้ำมันผัดคาเด้อค่ะเว้ย
แต่แบบเครื่องตีนต้องเศษลงก้อนอ่ะลงก้อนใหญ่ๆเลยแหละ
เว้าแท้สิบสองปี
แต่ว่าก่อนโควิดหั้นมันสิเป็นฝรั่งเนาะ พวกอันน่ะต่างประเทศเขาสิมาลง
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้สิบสองปีแล้วบ่
แม่น บ่บ่มีไผรู้ดอก
แม่นแม่น
มีแต่ว่าอัน
อืม
เว้ามาจนขนลุกแบบ
น่ะตามตามเพจการบินเขาเจ้าไปลงนี่แหละ
โดย
คนลาวเขาเจ้าถึงรู้ แต่ก่อนแม่นแม่นอ่าแม่นฝรั่ง
อาจจะเป็น
แต่ก่อนหั้นพวกแม่ก็เอากาแฟอั่นสหกรณ์มาขาย
อืม
มาเริ่มมาสองปีนี้เราก็มาเฮ็ดเป็นแบรนด์ของเราเอง เฮ็ดเป็นของเราเอง
ขั่วเอง
คั่ว
เป็น
ตากเอง
เองแตกเอง เฮ็ดเอง โปรเซสเอง
เขาถามสื่อแบรนด์กาแฟนี่
หลักสี่สิบ
แม่นี่เด้หลักสี่สิบกาแฟ
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ของลาว
บ่ควรพลาดเนาะ
ชานี่มีของสวนเราเองแล้วก็สวนแถวบ้าน อันนี้เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดชาดำ คือชาเฮ็ดอยู่นี่มันสิมีห้าชนิด มีชาขาว ชาเหลือง ชาเขียว ชาแดง แล้วก็ชาดำ
โดย
ก็ชาใบหม่อนเราก็เฮ็ด ตัวนี้เฮ็ดได้เต็มที่ก็สิบห้ากิโลชาดิบ
สิบ สิบห้ากิโลบ่
ชาดิบ
ซาดิบ
หอมแบบใบชาน่ะ
หอมเลยอ่ะตรงเนี้ย
หอมแฮงแต่ว่าอันนี้
หอมชา
อันนี้ยังบ่แห้งแฮงเลยนี่เพิ่นสิเอามาปั่นให้มันแห้งอบให้มันแห้งสี่ชั่วโมงแต่ตัวนี้ยังบ่แห้งแต่ว่าหอมแบบหอมแบบฝาดๆชาดำบ่อ้ายตัวนี้ค่ะโดยแต่นอกจากมีสวนกาแฟแล้วทางหลังร้านนี่นะเพิ่นก็ยังมีโฮมสเตย์โฮมสเตย์ที่ให้นักท่องเที่ยวสามารถมานอนพักได้แต่เพิ่นคิดไล่เป็นหัวคนหนึ่งสามสิบพันกีบอันนี้จะเป็นพริกไทย
อ่ามีพริกไทยด้วย
อ่าแม่นมีพริกไทยเพราะว่าอยู่ Paksong นี่เพิ่นปลูกกาแฟปลูกพริกไทยต้นพริกไทยนี่ลือชื่อเด้ออยู่ Paksong นี่อันนี้ก็จะเป็นกาแฟเนาะกาแฟนี่ก็เป็นกาแฟที่เก็บมาจากหลังบ้านเก็บที่ว่าสวนหลังบ้านเพิ่นปลูกเองยังบ่ได้บดเอามาตากก่อน
ยังมาบด
ไอ้แบบว่าไอ้ซื้อหยังก็
ฟิลิปฟิลิป
ไอ้ซื้อฟิลิปอยู่เวียงจันทน์บ่
บ่อยู่สิพันดอน
อยู่สีพันดอนโอ้แสดงว่าเจ้ามาเจ้ามาอยู่ปากเซเลยแม่นบ่
เขาอยู่ อยู่สิพันดอนมีโรงแรมอยู่สิพันดอน
โอ้เจ้าของโรงแรมอยู่สีพันดอน
เอ่อดอนดอนของมาอยู่ลาวเก้าปีเก้าปีแล้วพ่อเกิดอยู่สิพันดอนเขามาอยู่ลาวบ่เว้าลาวมานี่เว้าลาวห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แม่เวียก
โดย
แม่เวียกพ่อลาวเกิดอยู่ฝรั่ง
แนะนำให้คนลาวมาซอยอุดหนุนผลิตภัณฑ์ลาวเฮาของคนลาวหั่นก็เป็นของคนลาวเด้บ่แม่นของคนต่างประเทศเอ่อซึ่งว่ากาแฟก็แซ่บโกโก้ก็มีถ้าว่าผู้ใดบ่มักกาแฟก็มีโกโก้มีชาเนาะราคาบ่แพงราคามาตรฐานเนาะปกติสิบสี่ สิบห้า สิบแปดหลักสี่สิบเนาะก็กลายมาถ้าว่ามามามาก็แวะลองเบิ่งได้เพราะว่าร้านกาแฟเพิ่นก็ อ่างามและบรรยากาศก็ดี นี่เขาอยู่ที่ตาดคู่ ตาดที่งามแห้งนี้ทั้งหลังมันก็งามหนึ่งมันสิมีบอลหลินทั้งลุ่มนะตาดคู่นี่มันสิอยู่ Paksong สาวบ่ใกล้ห่างจาก Paksong สี่สิบกิโลมื้อนี้เสาร์อาทิตย์คนหลายหลายเดี๋ยวเขาพาลงไปเบิ่งทั้งลุ่มเนาะมันสิมีโต๊ะกลางน้ำอะนะ เขาเอิ้นตาดคู่เนี่ยมันมีสองอันเป็นคู่กันแต่ว่าสามารถหลินน้ำได้ดีเลยทั้งลุ่มก็จะเป็นโต๊ะที่ว่าสามารถกินเบียร์หยังกินอาหารได้อยู่ทางด้านลุ่มเลย อันนี้มันสิมีนั่งอยู่นี่เนาะมันสิมีสองบอร์ดเป็นบอร์ด อ๋อคันคันตูบได้เท่าใดคันตูบเพิ่นบอกว่ามันมีบอลสองบอลหลินเนาะบอลทั้งตูบ ตูบก็สิอยู่เบื้องพุ่นแหละตูบนั่งแบบครอบครัวเด็กน้อยยังธรรมดาหั่นนะแต่ยังตูบหนึ่งสามสิบพันค่าเช่าถูกดอลลาร์เด้อบ่รวมอาหารแต่ว่าถ้าว่านั่งโต๊ะแบบนี้นะนั่งเช่าแต่คันห่มซื่อๆแม่นเท่าไหร่ราคาสิบพัน ราคาอาหาร
ห้าพันมันมีน่ะ
ห้าพัน
อันนี้เป็นสูตรสูตรอะไรบวงบง ห้าสิบพัน ห้าสิบพันได้
แพงเนาะ
ราคาปกติวะ
ปกติ
ปกติ
ธรรมดา
ธรรมดาไหน
ทำนี่บ่แพงคือแบบเป็นบ่อนท่องเที่ยวได้ทั้งได้ทั้งวิวได้ทั้งกินบ่อนงามอีกถือว่าโอเค ก็เลยว่ามันจะเป็นแพออกมาบริเวณที่แบบสามารถมาถ่ายรูปได้เป็นจุดชมวิวของน้ำตกตาดคู่ ซึ่งว่าเขาเบิ่งใกล้ๆเลยคือแบบเบิ่งทางนี้ก็เป็นคืออ่างเก็บน้ำแต่ว่าอันนี้มันเป็นน้ำตกตาดทางธรรมชาติอ่าเขาปล่อยให้คนเข้าซึ่งค่าบริการก็คือคนละห้าพันกีบ